กับการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดนี้ในชื่อชุดว่ามนต์เสน่ห์ผ้าทองงานศิลป์ถิ่นเชียงรายครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแฟชั่นโชว์ค่ะ
ด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับ เรามาจากสวนฮักอาคานะครับ นี่เป็นน้องๆและเยาวชนนะครับ
โอ้โห นี่แหละนายแบบที่อายุน้อยที่สุดนะคะ อายุ 7 เดือนค่ะ
ครับผม และตามไปด้วยสตรีเป็นผู้นำของประเทศในวันนี้ครับ ดร.อนงศรีสิทธิสมานครับผมประธานชมรมผ้าล้านนาเชียงรายนะครับ ซึ่งท่านเพิ่งได้รับรางวัลสตรียอดเยี่ยมแห่งปีของ กระทรวงแรงงาน เป็นนักบริหารดีเด่น
ค่ะ ท่านมาในชุดสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะสวยงามมากค่ะ
ใช่ครับเป็นผ้าทอที่เรียกว่าดีไซเนอร์ออกแบบโดยบายแตงโม มีความเรื่องเล่าความเป็นชาติพันธุ์
ค่ะ
ใช่ครับ
โห เซตนี้สวยมากเลยค่ะ มีความเป็นผ้านะคะ ที่เป็นผ้าทอมือ แล้วก็ผสมผสานกับการออกแบบดีไซน์สมัยใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะสำหรับวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นเชียงรายก็จะมีความหลากหลายนะคะ ใส่เสื้อผ้าพื้นเมืองแบบนี้ใส่สบายมากไม่ร้อนด้วยค่ะ
ใช่ครับผม นี่ครับชุดสวยๆนะครับ มีความเป็นร่วมสมัย
ค่ะ
สวมใส่ได้จริงทุกวัน
ใส่ไปเที่ยวก็ได้ไปเดินห้างหรือว่าใส่ไปงานรื่นเริงต่างๆสังสรรค์นะคะ
เด็กวัยรุ่นก็ใส่ได้ครับ ห้องเสื้อนะครับที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กับเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเสื้อฐานิตา แซพากูดีไซน์ พิมวิ
พิมวิภาค่ะ
ภา วิถีไทยวิถียอง
ค่ะ นะคุณรัชนีกรอิ่นคำนะคะ
วิไลนาภัยวันฮักวิลเลจ
พินบัวละวงค่ะ
มาลีธรรมวงศ์หาดป้าย
ค่ะห้องเสื้อห้วยไคร้นะคะ
ห้องเสื้อสุขาวดีติยทะ ห้องเสื้อนิธิ ห้องเสื้อเพนสีข้อชกุล
ห้องเสื้ออรวรรณ
และกิติทัศน์
ค่ะ
ห้องเสื้อหทัยรัตน์มูลสาร
ห้องเสื้อครูเป็ดนะคะจุฬาภรณ์คำปินค่ะ
พัชรแบน
ห้องเสื้
พัญญานา
อประชาวงศรีดาค่ะ
ห้องเสื้อนากิตา ห้องเสื้อธนาพัฒน์ ห้องเสื้อสิริตาล
ห้องเสื้อ อ
ชยา
ริชยานะคะวลีไพบูลย์ค่ะ
และก็เป็นผลงานต้นแบบจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วันนี้กว่า 70 ชุดครับ
โอ้โหนี่เรามีชุดที่แบบหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างแบบไหนนี่ต้องบอกว่าใส่เสื้อผ้านะคะพื้นเมืองหรือว่าเสื้อผ้าที่จากชาติพันธุ์นะคะออกแบบออกมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ
นี่อันนี้ชมชอบมากเลยครับ HK นะครับ เป็นห้องเสื้อที่มีความร่วมสมัยนะครับ แล้วก็เอาตัวอักษรมาเล่นกับคำอักษรปักของชาวล้านนานะครับ
ดิฉันเห็นเสื้อแล้วนึกถึงแบบแฟชั่นของเกาหลีอะค่ะ
ใช่ครับถ้าท่านสังเกตให้ดีนะครับ ห้องเสื้อชุดนี้น่ารักมากมีความเป็นปฏิทินครับ
โอ้โห
มีความเก๋ไก๋นะครับ
ค่ะ อยากดูเดือนไหนดูได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ เป็นการปักครับ มาดูสูทผู้ชายเท่ๆบ้างครับ
ถ้าจะเป็นของอาค่ะ
นี่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แสดงแบบโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
โอ้โห
นี่ จากน้องกองพิธีครับ
เป็นสูทที่ใส่แล้วเท่มากนะคะ
เท่มากเท่มากครับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายจะต้องใส่แบบนี้
ใช่ครับท่านวัฒนธรรมท่านชอบมากครับ
<laughs> ค่ะ
มาเลยครับโอ้โหนี่อีกครึ่งทางนะครับชุดเราเยอะมากๆ
โอ้ดิฉันชอบเครื่องหัวมากเลยค่ะ
มีความเท่ครับมีความเป็นชนเผ่า
จัดเต็มมากเลย
ชาวอาข่าครับ
ชาติพันธุ์อาขานะคะ ยังคงเป็นนายแบบค่ะโอ้โห
เราได้รับเกียรตินะครับจากนายแบบนางแบบกิติมศักดิ์หลายท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดร.อนงศรีสิทธิสมานประธานชมรมรักผ้าล้านนาเชียงรายนะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ท่านพิสันจันศิลป์นะครับ และวันนี้ท่านไม่ได้มาคนเดียวครับ ท่านมากับภรรยานะครับ นี่ครับขอเสียงปรบมือกับท่านวัฒนธรรมจังห่วัดเชียงรายโอ้โหดูชุดท่านนี่ครับ
นี่คะ
สุดยอดจริงๆโอ้โห
ท่าน
ท่านมากับภรรยาครับคุณวราพรจันศิลป์ครับ
ค่ะ
ชุดนี้เรียกว่าเป็นชุดพิเศษเพราะว่ามาจากผ้าทอที่ทำจากเศษด้ายครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ค่ะเป็นเศษด้ายแต่สามารถนำมารวมกันให้กลายเป็นเสื้อผ้า
เศษ ใช่ครับ
ที่สวยงามจริงๆนะคะ
สวยมากนี่เป็นการปักและการเพ้นท์นะครับ
ค่ะ
มาท่านมากับภรรยานะครับนี่ฮะท่านโชว์อีกสักรอบนะครับสวยมากชุดนี้
ค่ะท่านนี้ท่านพลังงานจังหวัดเชียงรายนะคะท่านสายทานประสงค์ความดีค่ะ
โอ้โหสวยมากขอบคุณนะครับท่านพลังงานจังหวัดครับ
โอ้โห สวยงามเซ็กซี่ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
นี่ท่านผู้ว่าบอกรอแป๊บหนึ่ง
<laughs> FC ค่ะ FC
FC โอ้สวยมากท่าน
ไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้มาพร้อมกับลูกชายค่ะน้องชยีนนะคะ
มากับลูก นะมากับสิ
คนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะเพจออกนอกห้องนะคะ
โอ้ว่ามีคนตามเยอะนะ
ใช่แล้วชนะเลิศนะคะรางวัล GSB Gen Campus Star 2017 ด้วยนะคะ
เรามากับทายาทของแตงโมคนนี้ครับนี่เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับแตงโมและตามแตงโมตลอดเลย
ค่ะ
วันนี้เขามาเป็นตัวแทนของแตงโมด้วยและออกแบบชุดที่เขาได้ออกแบบชุดด้วยและตามมาด้วยผอ.ขวัญครับผอ.จากกลุ่มบริหารกลุ่มยุทธศาสตร์ครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดครับ
สวยมากชุดสวยมาก โอ้โหท่านจะจำไม่ได้เลยค่ะผอ.
และตามมาด้วยผอ. ตูตาครับจากกลุ่มบริหารครับ
โอ้โห
ดูชุดที่ตูตาใส่อันนี้ออกเป็นสั่งให้เขาทำแบบนี้เลย
ค่ะ
และตามมาด้วยผอ.
แต่ละชุดเราออกแบบได้ผอ.
เบนครับ ผอ.
เบนค่ะ
วันนี้เราตามแบบว่าคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับมาอยู่เรามีน้องๆเยาวชนด้วย
ค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะผอ.เบนมีลูกชายตามติดมาด้วยค่ะ
มากับลูกชาย สุดยอดจริงๆเลยผลงานสวยๆนั้นเลยครับนี่ชุดนี้ก็สวยมากเลย
โอ้ชุดนี้เก๋มากเลยค่ะ
เก๋มากเก๋มากครับ โอ้โหมีแต่คนเท่ๆกันเลยครับผม
นี่เราจะได้เห็น แฟชั่นนะคะหลากหลายที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย
ได้ให้การสนับสนุนและผลักดันให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายได้มีความรักในความเป็นผ้าไทยของตนเอง
ค่ะ ดิฉันชอบกระเป๋ามากเลยอ่ะเป็นเซตเดียวกันกับเสื้อผ้า
กระเป๋าเท่มาก มาเลยครับโอ้โห
ชุดนี้จองได้ไหมคะ
สาวน้อยฮะลูกแม่ขมครับผมนางแบบรุ่นใหม่ของ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
น่ารักมาก
ครับ นี่ดูเท่มากเลยครับ
นี่มาพร้อมกับย่ามนะคะย่ามนี้แบบขอบอกเลยว่าเก๋ไก๋มากๆไปช้อปปิ้งได้นะคะ
โอ้โห นี่มาครึ่งทางแล้วครับมาครึ่งทางแล้วครับโอ้โห สุดยอดจริงๆโอ้ผมชอบมากเลยครับคนนี้ฮะ
ไปต่อเรื่อยๆเลยค่ะนายแบบนางแบบของเรา
เขาเอาผ้าที่เรียกว่าโคโลปโตะใช่ไหมฮะ ครับ
ผ้าอะไรนะคะ ผ้าโคโลโบะ
โคโลโบะแปลว่าผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ผ้าโคโลโบะ
โคโลโบะ
เอามาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ถูกต้องนี่เขาใส่เลยเขาเป็นคนตัดเย็บเอง
โอ้โห
โอ้สวยมากชุดนี้นะครับขอบคุณ FC โตโต้ด้วยนะครับ
ค่ะเห็นไหมคะว่าแต่ละชุดเราสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณพี่มาลีครับมาด้วยโหสวยมากชุดนี้ครับโอ้โห นี่ตัดเย็บเองออกแบบเอง
ใช่ค่ะ แต่ละท่านต้องบอกเลยนะคะว่าใช้เวลาในการตัดเย็บเนี่ยบางท่านใช้เวลานานมาก
นี่
บางท่านออกแบบปุ๊บตัดปั๊บเลย
ครับโอ้ชุดนี้ผมก็ชอบนะฮะ
โอ้ชุดนี้เก๋มากฉันชอบด้านหลังมาก
พี่พินครับ จากชุมชนพินครับพินบัวระวงนะฮะออกแบบ ชุดนี้สวยมากครับอันนี้เป็นปากแล้วก็ร่วมสมัยจริงๆชุดนี้สวยมาก
โอ้โห อยากใส่ทุกชุดเลยค่ะ เราสามารถใส่ชุดแบบผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ผ้าชาติพันธุ์ได้ในทุกๆวันเลยค่ะชุดนี้ออกงานกลางคืนได้ ไปร่วมงานแต่งได้นะคะ
เออสวย
งานสังสรรค์รื่นเริง ดูดีมีคลาสนะคะ
อ่า
โอ้โห โอ้โห ชุดนี้ นางพญาชัดๆเลยค่ะ
โชว์ โอ้โหชุดนี้สวยมากเลยครับ ชุดนี้สวยมาก โอ้โหสวยมากครับครับเชิญครับโอ้โหสุดยอด หาโอ้เปลี่ยนชุดได้นะครับเป็นกลุ่ม
อุ้ยถอดแขนได้
โอ้โห
เป็นการถอดแขนที่ง่ายดายมากเลย ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหนี่ออกแบบโดยชาวบ้านนะครับมีวิธีการคิดที่แบบว่าร่วมสมัย่มาก
ใช แค่เราให้แนวไอเดียแนวคิดไปนิดเดียวเขาสามารถไปต่อยอดได้
เรียนเชิญครับ เอาละครับ10ชุดสุดท้ายนะครับ10ชุดสุดท้าย
ว้าว ชุดนี้
ชุดนี้สวยมากครับสวยมากมีความเป็นศิลปะนะครับ
สวยมาก เหมาะกับฤดูหนาวของเชียงรายนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาที่อากาศหนาวเหน็บมากๆ
มาเลยครับผม
โอ้ยชุดนี้เก๋ที่สุดเลยค่ะ มีการออกแบบที่ร่วมสมัยที่สุดนะคะ สวยงาม
นะเท่เนาะ
เท่มากค่ะ
มาเลยครับผม ชุดนี้ก็ออกแบบให้มีความกลุยกลายนะครับ
เซตต่อไปจะมาแบบครอบครัวนะคะ
ครับผม
เป็นชาวต่างชาติแต่หัวใจนี่เป็นคนไทย 100% ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับวิกสเตอร์ครอบครัววิกสเตอร์ครับกับน้องชีลา
นี่แหละฝรั่งหัวใจไทยนะคะ น่ารักมาก
วิกสเตอ ร์นี่เป็นขวัญใจของขัวศิลปะครับ
นี่เราทำเป็นชุดเอี๊ยมได้ด้วยเหรอคะพี่
ใช่ครับใช่ เท่มากเลยนะครับ
อย่างที่เรียนให้กับทุกท่านทราบนะคะว่างานนี้
และนี่ผู้อยู่ข้างหลังครับคุ้มเงิน925ฮะวันนี้เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าบ้างนะครับจากคุ้มเงิน925
ค่ะ เรามีนายแบบนางแบบอายุ 7 เดือนนะคะ จนถึง 70 ปีค่ะ
เอาเลยครับนี่ก็คือ70ชุดนะครับ และเราปิดท้ายด้วยชุดมิสแกรนด์เชียงราย มีการออกแบบแล้วก็ออกแบบให้มีความเป็นด้วยความเชียงรายมีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดล่องขุนนะครับ
ค่ะ
สีขาวงดงามชุดนี้นะครับเป็นชุดมิสแกรนด์ออกแบบโดยพัชระแบนหรือคุณแตงโมนั่นเองนะครับ ด้านบนเป็นตัวเสมือนยอดหอนาฬิกาแล้วก็มีความเป็นอัตลักษณ์ของเชียงรายครับ
บ่งบอกความเป็นเชียงรายได้หลายจุดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ทุกชุดสวยงามมากๆเลยค่ะ
เอาละครับเราขอเสียงปรบมือกับชุด finale สุดท้ายของเรา